โอ้โหโหซิ่งแท้สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะช่องน้องเพลงพิณพี่พุดนะคะหนูจะมาขี่จักรยานพ่อซื้อให้
โอ้โหของขวัญปีใหม่เหรอคะ แล้วปั่นที่ ได้จักรยานเมื่อวานค่ะวันนี้ปั่นได้แล้วอ่ะ ล้มกี่รอบแล้วลูก ล้มสองรอบแล้ว โอ้ โอ้โหปัดท้ายด้วยอ่ะปัดท้ายด้วยดูสิดูสิ โอ้โหเก่งจังเลยโอ้โหจักรยานเตะบอลก็ได้ ครับลูก งั้นก็พวกพี่พุดเตะบอล โอ้โห
แม่ตามมา
เออตามมาตามมา โอ้โหเก่งมากค่ะเมื่อวานเพิ่งได้เมื่อวานวันนี้ปั่นเป็นแล้ว เยี่ยมเยี่ยม
แม่ถ่ายไม่ออกยูทูบใช่ไหม
เออ ไป อ่ะไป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  เอาเข็นไปก่อนนี่ออกแรงเยอะๆสิ
แม่ไปไม่ได้แม่ช่วยหน่อย แม่ช่วยหน่อย
เอา ช่วย ไป
แม่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหซิ่งเลยตกหลุมตกซ้ายตกขวา เกือบล้มเลย แล้วเบรกไปหรือยัง นู่นนะขับไปนู่นขับไปต้นโพแล้วค่อยขับกลับมาเลี้ยวกลับมา แม่ยืนรออยู่นี่ โอ้โหดูทางด้วยอย่าซิ่งมาก โอ้โห อ่ะเลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมา โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้โหวันเดียวเป็นเลยค่ะ สมกับที่อยากได้ หนูอยากได้ใช่ไหมลูก โอ้โห
มันมีกระเป๋าเงินด้วย
ไหนกระเป๋าเงินอยู่ไหน
ไม่มีมันปลิวแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวหนู เอากระเป๋า
จ้า
นี่กระเป๋า
กระเป๋า อ้าว อืม เก่งมาก โอ้โหซิ่งซิ่งซิ่ง
ปัดเดียว แม่แม่
อือหือโอ้ หนูพี่พุดตีลังกาพี่พุดเตะฟุตบอลอยู่ค่ะ หนูน้องซิ่งไปแล้วซิ่งแล้วโอ้ยคว่ำแล้ว อ่ะลุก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  เก่งมาก อันนี้สนามสนามที่วัดนะคะเด็กจะชอบ เออ เด็กๆมาเตะฟุตบอลออกกำลังกายกันค่ะ หนูก็อย่าปั่นไปตรงพี่เขาเตะบอลนี่ลูกปั่นออกมา โอ้ อืม เยี่ยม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 
โอ้ แม่ขอไปบ้านต้นทูอีกรอบเลยไหม
ฮะ
ไปบ้านต้นทู
อ่ะไปต้นโพอีกรอบอ่ะ
ไม่ต้อง ถ้าสองไลค์ได้
โอ้โห
แม่ลูกไปด้วย
โอ้โหจะยกล้อด้วยจะยกล้อด้วย อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวแม่ถ่ายใหม่ถ่ายต่อ
แข่งแข่งอีก
เออถ่ายต่อเดี๋ยวถ่ายต่อเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินบอกเพื่อนๆก่อน
ไม่อยากเอาอีก
เออก็บอกเพื่อนๆคลิปนี้ก่อน
กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย